สวัสดีครับทุกคน ก็คือวันนี้ก็ ทำคลิปใหม่ อีกหนึ่งคลิปนะฮะก็คือมันถึงเวลาที่ผม จะต้องเปลี่ยน ผ้าเบรกหลังอีกแล้วนะครับก็คือ ผมใช้ ผ้าเบรกเนี่ยมา3ยี่ห้อละ ก็คือของเดิมเนี่ยจะเป็นเดิมๆนี้จะเป็น Brembo นะครับ ที่ติดรถมาเนี่ยจะเป็นยี่ห้อ Brembo อันเนี้ยไม่ต้องพูดถึงก็คือของเขาดีอยู่แล้วนะครับก็ใช้ได้นาน กว่าที่ผมจะเปลี่ยนคู่แรกเนี่ย2 ปีกว่านะครับ2 ปีกว่าถึงได้เปลี่ยน นี่ของ Brembo หน้าหลังนะครับอันนี้ก็ของเดิม Brembo อันนี้หน้าอันนี้หลัง แต่คราวนี้ พอเปลี่ยนชุดที่2ก็ด้วยราคาที่ของ Brembo เนี่ยมันสูงนะฮะด้วยราคาที่มันสูง เกิน แต่ว่าความคงทนความดีของเขาเนี่ยไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วว่า Brembo เนี่ยมันดีอยู่แล้ว ผมก็เลยมาเปลี่ยนก็คือราคา soft ลงมาหน่อย ยี่ห้อแรกที่ผมลองก็คือเป็น MT ครับ MT อันนี้คู่ละ900ถึง 1,200 นะฮะผมจำไม่ได้แล้วแต่ร้าน บางร้านก็ 1,200 บางร้านก็ขาย900นะครับ อันนี้ก็ใช้คู่แรกที่ผมเปลี่ยนจากของแท้ที่ติดรถนะฮะก็เป็นเป็น MT แต่ MT เนี่ยผมใช้ คือแบบใช้ได้ระยะสั้นมากนะฮะก็คือปกติผมก็ออกทริปอะไรก็ปกตินั่นแหละระยะทางก็ไม่น่าจะปีหนึ่งไม่น่าจะเกิน ไม่น่าจะต่างกัน ไม่เกิน200โลนะฮะแต่ MT เนี่ยผมใช้ประมาณ ไม่ถึง6เดือนด้วยความที่แบบคู่แรกผมใช้ได้นานผมก็เลยไม่ค่อยได้เช็คมาเช็คอีกทีนะครับ6เดือนนะฮะดู เหลือแค่นี้เลยครับแล้วก็เหมือน ด้วยความที่เราคิดว่ามัน ระยะเวลาที่เราใช้มันสั้นเกินไปมันก็เลยไม่ได้ดูคราวนี้มันดูจนมาเห็นอีกทีคือมันกินจานละ นี่ฮะรอยมันขูดจานแล้วตรงนี้ ก็คือจานเป็นรอยนิดนึงก็เลยโอเคด้วยความที่เห็นก่อนแล้วว่าด้วยความแปลกใจว่าเฮ้ย เราเพิ่งเปลี่ยนไปแค่6เดือนมันไม่น่าจะหมดขนาดนี้นะครับแต่อันนี้ MT หมด ก็คู่ที่3เดี๋ยวผมจะถอดให้ดูนะฮะมันก็เป็น ผมใช้เป็นของไบเบ้เป็นยี่ห้อเดียวกับ ปั๊มดิสเลย ไบเบ้นี่ก็เพิ่งเปลี่ยนเมื่อตอนปีใหม่ ตอนที่ผมขึ้นทริปเหนือขึ้นไปน่านนะฮะแล้วก็เปลี่ยนก่อนไป ก็มกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎา7เดือน7เดือนแล้วเป็น7เดือนเนี่ยก็คือปีเนี้ยผมเป็นปีที่ผมออกทริปน้อยมากเพราะว่า แรกๆเมื่อก่อนเนี่ยผมออกทริปประมาณ แทบจะเดือนละ2ครั้ง แต่ ไบเบ้ที่ผมเปลี่ยนเนี่ย ผมออกทริปแค่ประมาณ 2-3 เดือนครั้งนะฮะไม่ค่อยได้ไปไหนเลยก็เลยว่ามันหมดเร็วเนี่ยจากมกรามาถึงกรกฎาเนี่ยแล้วก็ระยะเวลาที่ออกทริปเนี่ยน้อย แต่ตอนนี้หมดแล้วมันหมดแล้วหมดนี่หมายถึงก็เหลือประมาณนี้แล้วนะครับเหลือบางๆแล้ว ก็เลยโอเค ก็ถือว่าระยะเวลาที่ใช้งาน สั้นเกินไปไม่ค่อยคุ้มคราวนี้ล่าสุด เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งที่ผม จะลองทดลองนะครับ เป็น นี่ฮะยี่ห้อ ยาสกินะครับ ยาสกินี่ได้มาตรฐาน และราคาก็ ไม่แพงมากเหมือนกันไม่แพงมากเหมือนกับ พอๆกับพวก MT พวกไบเบ้ แต่เป็นยี่ห้อใหม่ที่ผมจะมาลองอีกทีนึงอันนี้ผมอัดคลิปไว้นี่ วันที่1 กรกฎาคมนะครับ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวผมจะลองใช้ดูแล้วว่ามัน จะได้ระยะเวลานานเท่าไหร่นะครับแล้วก็ จะมาแบบว่าวิเคราะห์ว่า ออกทริปขนาดนี้วิ่งขนาดนี้ใช้ ผมจะวัดไม่ได้วัดเป็นกิโลนะครับผมไม่ได้จับแต่ว่าจะเอาเป็น ความรู้สึกของผมละกันจากที่ผมใช้มา3-4 คู่เนี่ย ว่ายี่ห้อนี้จะเป็นยังไงนะครับ เป็นยี่ห้อยาสกิฮะยาสกิ โอเคเดี๋ยวผมจะถอดอันนี้ของไบเบ้นะฮะที่ใส่อยู่ที่เป็นคู่ที่2ที่ผมเปลี่ยน คู่1คือติดรถคู่ที่2คือ MT แล้วก็คู่ที่3เป็น ไบเบ้นะฮะก็คือได้ระยะเวลาประมาณ 5-6 เดือน โดยที่ไบเบ้ล่าสุดก็คือไม่ค่อยได้ออกทริปเท่าไหร่ไม่ค่อยได้วิ่งไกลเท่าไหร่นะครับก็ได้ประมาณ 6-7 เดือนอันนี้ผม ไม่ได้ทำข้อมูลละเอียดแบบว่าต้อง นับเป็นกิโลนะครับแต่ว่านับด้วยความรู้สึกของผมก็มันรู้สึกได้ อันนี้เดี๋ยวมาลองเปลี่ยนใช้ยาสกิกัน แล้วก็ รอติดตามชม คลิปหน้าของผมนะครับว่าครั้งต่อไปที่ผมเปลี่ยนเนี่ย มันจะได้ระยะเวลา เท่าไหร่แล้วก็คุ้มค่าไหมกับการที่จะเปลี่ยนยี่ห้อนี้นะครับ ก็กดติดตาม Subscribe ช่องไว้ คราวหน้าผมเปลี่ยนผ้าเบรกเดี๋ยวผมก็จะมาวิเคราะห์ให้ชมอีกครั้งหนึ่งโอเคเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกัน ดู ประมาณอันนี้7 เดือนแต่ว่าใช้น้อยมากอันนี้ฮะยี่ห้อไบเบ้ ยี่ห้อเดียวกับ ปั๊ม เดี๋ยวผมจะใช้น้ำยาคลีนเนอร์ตัวนี้ฮะเป็นน้ำยา ล้างโซ่ กำลังเปลี่ยนผ้าเบรก เวลาเราเปลี่ยนผ้าเบรกนะครับเราต้องอัด คาลิปเปอร์ลูกสูบคาลิปเปอร์เนี่ยให้ลงไปให้สุดเพราะว่าผ้าเบรกแผ่นใหม่อ่ะมันหนา เพราะว่าระหว่างตรงที่เราใช้หมดเนี่ยมันจะ ไอ้ลูกสูบเนี่ยมันจะดันขึ้นออกมาสุดเราจะต้อง กดผ้าเบรกเข้าไปให้มัน เนี่ยเพื่อให้เรามันจะได้เข้าจานได้นะครับขาตัวนี้นะฮะต้องทาจระบีคือขาตัวเนี้ย ห้ามปล่อยให้มันเป็นสนิมหรือมันตายนะครับเพราะว่า ถ้ามันตายอ่ะสาเหตุหนึ่งคือ ผ้าเบรกจะมีเสียงดังเพราะว่า มันขยับไม่ได้มันจะดัน ผ้าเบรกมันจะดันได้เฉพาะฝั่งลูกสูบและอีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่อมันตายขาสไลด์มันตายเนี่ย ผ้าเบรกมันจะต้องสีตลอดเวลาปกติแล้วถ้าเกิดเราเบรก ถ้าตัวนี้ขาสไลด์มันขยับได้นะครับไม่ตาย ผ้าเบรกมันก็จะอ้าทั้งคู่ มันก็จะไม่กินจานไม่สีจานและอีกอย่างหนึ่งก็คือ สาเหตุที่ผ้าเบรกกินไม่เท่ากัน นะฮะก็คือผ้าเบรกตัวนอกเนี่ยผ้าเบรกตัวนอกสมมติอย่างนี้นะครับผ้าเบรกตัวนอกเนี่ยมันจะอยู่ตายตัวมันไม่ขยับแต่ตัวที่ขยับคือตัวที่คาลิปเปอร์ลูกสูบเป็นตัวดัน แต่ ถ้าขาสไลด์มันตายเนี่ยพอมันดันไปปุ๊บมันไม่กลับ นะ มันไม่กลับมันก็จะบีบจานอยู่ตลอดเวลาทำให้ล้อฝืดแล้ว ก็อีกอย่างสาเหตุหนึ่งก็คือมันก็จะกินผ้าเบรกอยู่ข้างเดียวกับข้างที่ดัน แล้วมันเมื่อมันขยับไม่ได้มันก็จะต้องดันจานนะฮะสมมติว่าจานมันตอนแรกอ่ะมันอยู่ห่างใช่ไหม มันก็จะต้องดันจานให้เอียงไปเพื่อไปแตะผ้าเบรกอีกฝั่งหนึ่ง แต่ถ้าเกิดขาสไลด์อ่ะถ้าขาสไลด์ไม่ตายมันเวลาเรากดเบรกปุ๊บมันก็จะหุบเข้ามาหากันอย่างนี้แต่ถ้าเกิด ขาสไลด์มันตายขาสไลด์คาลิปเปอร์เนี่ยมันตายนะครับมันก็จะ มันจะไม่ขยับคราวนี้มันตายตัวไอ้ตัวนี้จะตายตัวแล้วอีกมันจะขยับได้เฉพาะตัวที่ดันเข้าไปเบรกแล้วคราวนี้ แล้วจังหวะที่ จานเบรกมันอยู่ห่างจากตัวเนี้ยมันก็ต้องดันจานเบรกให้เอียงไปคือมันไม่ balance อยู่ปกติ มันก็เลยแบบบางทีเบรกไม่ค่อยอยู่หรือ ผ้าเบรกกินไม่เท่ากันจะกินอยู่ข้างเดียวอันนี้สาเหตุนะฮะ เวลาเปลี่ยนผ้าเบรกหรือ เช็คระยะก็คือต้องล้างปั๊มตัวนี้ด้วยนะครับล้างปั๊มล้างขาสไลด์ตัวนี้ไม่ให้มันตาย โอเค ก็เป็นความรู้อย่างหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็จะเอาผ้าเบรกใหม่เข้าไปแล้วนะครับเห็นไหมความหนามันก็จะหนาเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยเราก็เลยต้องกด ลูกสูบตัวเนี้ยให้มันลงเข้าไปเพื่อ ให้มันเหลือช่องที่จะสอดเข้าไปใส่กับ จานเบรกได้ ตอนนี้ผมจะทดลองของยาสกินะครับตัวนี้ยาสกิ YSK ยาสกินะครับมาลองดูกัน กดไลค์ให้ด้วยนะครับ เสร็จแล้ว โอเคครับ ก็เดี๋ยวจากนี้ผมก็เนี่ยวันที่1อันนี้ผมเปลี่ยนวันที่1กรกฎาคมนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปนี้ไว้แล้วก็เดี๋ยวผมจะใช้ แล้วผมจะคอยสังเกตเรื่อยๆว่า ผ้าเบรก ตัวเนี้ยยาสกิเนี่ยเป็นคู่ที่3ที่ผมเปลี่ยนนะครับ ว่ามันจะใช้งานได้ทนทานไหม หรือการใช้งานเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวผมจะมา อัปเดต ให้ฟังเรื่อยๆนะครับ หรือไม่ก็อาจจะเป็นคลิปหน้าที่ผ้าเบรกตัวนี้หมดแล้วผมจะเปลี่ยน แล้วผมก็จะมาอัปเดตให้ฟังว่า ความทนทานระยะการใช้งานและการใช้งานเป็นยังไงนะฮะผมลองมา3ยี่ห้อละคราวนี้เดี๋ยวมาลองดูตัวนี้กันก็ฝาก กด Subscribe ไว้นะครับ กดติดตามไว้เผื่อผมลงคลิปครั้งต่อไปเกี่ยวกับผ้าเบรกตัวเนี้ย ยังไงก็ ผมก็จะมาแจ้งอีกทีนึง แล้วก็เพื่อนๆจะได้ประกอบการตัดสินใจว่า จะใช้ดีไหมหรือ ของค่ายไหนดีนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ตอนนี้ผม ก็รับ service นะครับ รับ service เปลี่ยนผ้าเบรก เปลี่ยนน้ำมันเครื่องตั้งวาล์วอะไรเงี้ยผมก็รับทำอยู่นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเปลี่ยนโซ่สเตอร์ อันนี้ก็รับทำอยู่นะครับ เพราะว่า โซ่ของรุ่นนี้มันเป็นโซ่ X-Ring หรือเป็น O-ring เป็นโซ่ O-ring X-ring อะไรเงี้ยก็ แล้วมันจะเป็นข้อต่อหมุดย้ำคือข้อต่อหมุดย้ำจะดีกว่าข้อต่อปิ้นนะครับ แบบกิ๊บล็อกอ่ะถ้ากิ๊บล็อกเนี่ยมันมีโอกาสที่ แผ่นกิ๊บจะแตก ได้แล้วก็ทำให้โซ่ขาดได้นะอันนั้นอันตราย จริงๆแล้วรถบิ๊กไบค์อ่ะสมควรจะใช้เป็นโซ่ เป็นแบบหมุดย้ำนะครับ เป็นหมุดย้ำจะดีกว่า กิ๊บล็อกกับ ดีกว่าแบบกิ๊บล็อก เพราะว่ากิ๊บล็อกเนี่ยมันมีโอกาสที่ว่าแผ่นเพจข้างนอกแตกได้ อันนี้ประสบการณ์น้องชายคนหนึ่งแตกมาแล้วครับ พอแตกแล้วก็ มันก็ไม่มีอะไรยึดด้วยแรงกระชากกระโซ่มันก็ขาด หรืออีกกรณีหนึ่งที่เจอก็คือกิ๊บไอตัวกิ๊บล็อกอ่ะ ไอตัวนั้นกิ๊บล็อกหลุด อันนั้นก็อันตรายครับ จะให้ดีก็คือใช้เป็นโซ่แบบหมุดย้ำดีกว่า แล้วก็ คือผมรับเปลี่ยนนะครับ ไอตัวหมุดย้ำเนี่ยร้านทั่วไปเปลี่ยนไม่ได้ ถ้าไม่มีเครื่องมือย้ำหมุดย้ำข้อต่อนะครับ อันนั้นเปลี่ยนไม่ได้ ก็ผมก็รับงาน service ด้วยนะครับ เปลี่ยนกรองเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอะไรเงี้ยเข้ามาได้ ถ้าในโซนใกล้ๆที่แบบว่าหาร้านทำไม่ได้นะฮะติดต่อมาได้นะครับ ทาง Facebook ก็ ชื่อแรกก็คือพคินโชอันนั้นเป็นชื่อที่ผมตั้งครั้งแรก แล้วก็เป็นชื่อภาษาไทยก็คือด็อกพคินโชติธนศักดานะครับ อันนั้นก็เป็นชื่อเฟซแล้วก็แชทเข้ามา นัดเข้ามา service ได้นะครับ ก็มีเข้ามา service เรื่อยๆโอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน เดี๋ยวมีเทคนิคอะไรดีๆ ก็เดี๋ยวจะมาทำคลิปลงให้ชมเรื่อยๆนะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ